สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้ว เป็นหวัด อุ้ยแม่จ๋า วันนี้มาซ่อมนอยให้นะทุกคน นอยกาชาดนะมาซ่อมนะ แต่ว่านอยอื่นได้ยินนะเมื่อวานอ่ะ อันนี้ไม่มาค่ะ ไม่มา8316ได้แต่รูดค่ะ เห็นไหมรูด8รูด1นะ พัฒนามา3ตัวเลยนะคะ21 21นะคะ ประมาณนี้นะทุกคน ใครตามก็ได้นะคะ ใครไม่ตามก็คือไม่ได้นะคะทุกคน แต่วันนี้จะมาซ่อม กาชาดให้นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ นี่นะคะ ถ้าไม่ค่อยสบายก็จะไม่ได้ลงคลิปนะทุกคน มันเป็น อารมณ์แบบว่า <laughs> ขี้เกียจ มันเราไม่สบายไง ถ้าไม่สบายเราก็จะแบบใจไม่เอาอะไรแล้ว แต่ในกลุ่มก็จะลงปกตินั่นแหละ แต่ว่าในนี้ก็จะไม่ได้ลงนะทุกคน บางทีนะ ดูก่อน เสียงไม่มีก็จะไม่ลงนะทุกคน เพราะว่าเสียงแหบ 5 2 1 น้อยปกติอะไร VP ก็อยู่ในกลุ่มนะทุกคนลงให้เรียบร้อยแล้ว มี5กับ1อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องมี75นะ อันนี้เรื่องจริง กาชาดนะจ๊ะ โอ้โห แคปนะคะ แคป มา ไม่รู้ว่าใครชอบแนวทางของเราหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะ ให้ก็คือลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ92 95 98พูดไปสืบขี้มูกไปโอ้ เห็นเนาะ นี่นะทุกคน สามัคคีคือพลังค่ะ ชอบสูตรไหนไปสูตรนั้นนะคะ ไม่ชอบผ่านแค่นั้นค่ะ มีอยู่2อย่าง 7 3981หรือ3918เหมือนกันพี่น้องเอ้ย คือกันคือกันเด้อ สามัคคีจ้า สามัคคีนะฮะ สามัคคีนะคะ สามัคคีนะคะ แคปได้แคปเลยนะคะ ต่อไปก็จะไปพัฒนานะคะ205โอ้โห นี่นะครับผม มักบ่ ฮิฮิฮิ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ นะคะ ประมาณนี้ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ผิดถูกอย่าว่ากันทุกคน แก้มาซ่อมอันนี้ ไปชิวๆก็พอแล้วนะคะ อ่ะ ประมาณนี้ ขอให้โชคดีนะคะ